สวัสดีจ้า นิดาสาวชัยภูมิ นิดาก็ จะเก็บใบโหระพานะคะเนาะ ใบโหระพาที่ปลูกไว้ นี่ค่ะ ไปใส่ ไปไว้ใส่แกงเขียวหวานเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเขาเขาจะได้แตกขึ้นเยอะๆค่ะ เดี๋ยวนิดาตั้งกล้องก่อน นิดาตั้งกล้องก่อน เห็นไหม เห็นไหมคะ เราถ้าเราเก็บบ่อยๆ มันจะได้แตกเนาะค่ะเนาะ มันจะมันจะแน่น มันจะแน่นนะคะนิดาสายผมเก็บใบโหระพาที่ปลูกไว้ค่ะ ไปไว้แกงเขียวหวานเนาะค่ะเนาะ ยิ่งยิ่งเด็ดมันยิ่งแตกนะคะ สวัสดีค่ะ นิดาสาวผมเก็บใบโหระพาค่ะ ไปใกล้ๆจะได้เห็น นิดาก็ปลูกไว้นะคะ ใบโหระพาเนาะ ถ้ามันมันแน่นมันแน่นกระถางค่ะ มันจะไม่ไม่สวยเนาะค่ะเนาะ นิดาก็จะเก็บใบโหระพา หอมๆไปไว้แกงเขียวหวานค่ะเนาะเพราะว่ามันมันแน่นกระถางเนาะค่ะมันไม่งาม อันนี้ก็หญ้าอยู่นี่ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นบาบาซิลิคุมของฝรั่งเนาะค่ะเนาะ บาซิลิคุมของฝรั่งหรือว่าใบใบโหระพาของฝรั่งเนาะค่ะเนาะ มันแน่นกระถางแล้วมันมันเหลืองค่ะ มันแน่นกระถางแล้วมันเหลืองเนาะ อันนี้ก็จะเป็นผักแพรวค่ะผักแพรวนะคะเนาะ แพรว ฝนตกแล้วค่ะฝนตก มันแน่นกระถางมากไปก็ไม่ ไม่งามเนาะค่ะเนาะ ผักแพรวค่ะ ฝนตกแล้ว เก็บยิ่งเก็บมันก็ยิ่งแตกนะคะเนาะ อันนี้นิดาไม่ได้เก็บมันมันเป็นดอกแล้วเอาไว้ดอกเอาไว้ไอ้นี่มัน ขยายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ ฝนตกแล้วจ้า นิดามีตะไคร้ด้วยนะคะตะไคร้ แล้วก็มะเขือมะเขือมะเขือเทศ มะเขือเทศค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผักที่ปลูกไว้นะคะ มี ผักแพรวโหระพาไทยแล้วก็โหระพาฝรั่ง มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศนะคะเนาะ เก็บก่อนค่ะเนาะ โอเคนะคะ คลิปนี้นิดาก็ฝากกดไลค์กด subscribe นิดาในด้วยจ้าสวัสดีจ้า นี่ค่ะผักที่ได้ มาดูค่ะผักที่ได้นี่ไง ฝนก็ตก นี่ใบมะกรูดนะคะเนาะ ใบมะกรูด เก็บใบมะกรูด ไปไว้ผัด เอ ผัดอะไรนะ ผัดเอ หมูสามชั้นใส่ใส่พริกแกงจ้ะ หมูสามชั้นใส่พริกแกงใส่ใบมะกรูดเยอะๆจะได้หอมๆนะคะเนาะ ใบมะกรูด ดอกไม้กำลังออกดอกนะคะเนาะ นิดา กระถางมันแน่นค่ะ ใบเหลืองเลยนิดาไม่ได้นี้เนาะ ใบเหลืองเลย มะเขือก็มันแน่น นิดาเอามา อันนี้วางไว้นะเนี่ย กินเสร็จแล้วก็มาวางไอ้ไอ้ในลูกเน่าๆนิดาก็มาโยนใส่กระถางเขาขึ้นค่ะ สวนที่บาคอนเล็กๆนะคะเนาะ อันนี้ก็ต้นเอ็นยืดนะคะเนาะ ต้นเอ็นยืดเอามาปลูกไว้ใส่แกงหน่อไม้นะคะเนาะ ไม่เหลือไม่งามเลยค่ะผัก ผักไม่งามมันแน่นเนาะค่ะเนาะ มันแน่น มันแน่นแล้วอากาศมันร้อนด้วยเนาะค่ะเนาะ ไม่ไม่ค่อยได้รดน้ำเขา นี่จ้า ไว้แกงเนาะค่ะเนาะ เขาจะได้แตก ยิ่งเด็ดเขาก็ยิ่งแตกเนาะค่ะ ไว้แตะไว้แกงเขียวหวาน ไว้กินกับขนมจีนจ้ะ ผัดใส่หมูก็อร่อยนะคะ ใบโหระพาเนี่ย ผัดใส่หมู เราไม่มีกะเพราแล้วก็โหระพาแทนก็ได้ ผัดใส่หมูใส่หอยลายเนาะค่ะเนาะ หอยลายผัด แซ่บๆจ้า หอมหอมนะคะเนาะ ใบ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นิดาสาวชัยภูมิเนี่ยด้วยจ้า สวนผักเล็กๆ